คนที่มีการโยกย้ายและเปลี่ยนแปลงบางทีเกิดมาแล้วแรกๆคิดอาจจะดูเหมือนกับไม่สมบูรณ์เช่น พ่อแม่แยกทางเลิกลาหย่าร้างตายจากพลัดพรากหรือคุณไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ซึ่งดูเหมือนกับเป็นคนที่แบบเหมือนกับหัวหกก้นขวิดที่เหมือนกับอนาถาจริงแล้วไม่ใช่เลย มันทำให้เราแข็งแกร่งมันทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆมันเลยทำให้เราไม่เหยาะแหยะมันเลยทำให้เราไม่เป็นคนที่แบบ ไม่ได้ความอ่ะเราเลยต้องดิ้นรนไง มันเลยสตรองขึ้นมาโดยโดยโดยปริยายเพราะนั้นบนโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในเวลานี้ พระราหูที่ย้ายมาอยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมปีที่แล้วจนถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนปีนี้นะ มันคือจุดของการเปลี่ยนแปลงของโลก ที่เรียกว่า เอ ไอ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งใหม่ไง เมื่อสิบแปดปีที่แล้วก็เป็นเรื่องของ หนึ่งจี สองจี สามจี สี่จี ห้าจี มันจะเป็นเวลาของมันเลย เพราะฉะนั้นโดยสถิติเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่จะต้องบอกว่าชาวราศีกุมต้องเรียนรู้เทคโนโลยีครับเทคโนโลยีเพื่อการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสประโยชน์ของการงานและชีวิตเพราะฉะนั้น เมื่อเจาะลึกไปในการเรียนและการงานเนี่ยใครที่เกิดในราศีกุมการอ่านการเขียนการเรียนการศึกษาในห้วงเดือนมกราคมมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจะสามารถที่เรียนได้ราบรื่นผ่านพ้นสำเร็จกิจดังเป้าหมายดังที่ปรารถนาจะสอบเข้าเรียนต่อหรือจะแปรแปรเปลี่ยนในสิ่งต่างๆในองค์ประกอบการได้ทำงานในการเรียนที่เป็นโปรเจกต์งานที่ครูบาอาจารย์สั่งทุกอย่างจะเรียบร้อยผ่านไปได้ ดวงชะตาท่านเกิดลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าในเดือนมกราคมนี้นะครับ เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลง แต่มีผลมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญกิริยา จง หาโอกาส มู ในศรัทธาสร้างบุญกิริยา เปิดรับศักราชใหม่ กล้าคิดกล้าขยับขยาย กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีครับ คือชาวราศีมีนเนี่ย คุณได้ชมได้ฟัง เรื่องราวของดวงชะตา แบบภาพรวมทั้งปียัง ที่อยู่ในบริการของฟันธงเวิลด์นี่แหละ คือดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแบบภาพรวมต้องฟังต้องชมด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าภาพในเชิงมหภาค คือภาพกว้างอ่ะทั้งปีจะเป็นอย่างไร ภาพรวมเคล็ดลับการงานการเงิน นะความรัก และมงคลต่างๆที่จะเกิดขึ้น ที่จะเป็นไป ชาวราศีมีน ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาที่ผ่านมา จนถึง สามสิบ พฤษภาดาวประจำตัวของชาวราศีมีนโคจรอยู่อยู่ในโคจรอยู่ใน safe zone ที่เรียกว่า เป็นประทุมเกณฑ์ครับ เพราะฉะนั้นปทุมเกณฑ์ในโหราศาสตร์แปลว่าเจริญยิ่ง แปลว่าเสน่ห์เมตตามหานิยม แต่อย่าเฉื่อย เพราะดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นประแปลว่าอาจจะเฉื่อย จึงต้องปลุกกระตุ้นให้เห็นว่ามีโอกาสในหลายสถานถ้าเจาะลึกในเรื่องของการเรียนและการงานจะเห็นได้ว่ามีมุมของการเรียนการงานที่ขยับขยายตั้งแต่ ต้นปี และโดดเด่นชัดเจนเป็นที่ประจักษ์หลังจาก กลางเดือนมกราคม ก็แปลว่าตั้งแต่ต้นมกราคมจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมต้องตะลุยบุกกล้าคิดกล้าทำอย่ารีรอเป็นการใช้บุคลิกแบบ extrovert มุ่งเข้าไปบุกลุกตะลุยอย่า introvert อย่าสงบอย่านิ่ง อย่าเงียบ อย่ารอคอยจงลุกบุกตะลุยและจะเกิดสิ่งดีๆครับสิ่งดีๆในการเรียนก็แปลว่าสำเร็จประโยชน์อยากจะเรียนต่อศึกษาอ่านเขียนเรียนรู้อะไรได้หมด สำเร็จประโยชน์ทุกประการ แล้วสามารถขับเคลื่อนเดินหน้าได้ส่วนการงานใครจะสมัครงานจะซื้อขายเจรจาติดต่อ ตะลุยเลยอย่ารีรออย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่ารอจังหวะอย่ารอคอยโอกาส จงใช้โอกาสของดาวในมุมของฟ้าเปิด ให้เจิดจรัสสร้างสรรค์ในสิ่งต่างๆบนการเปลี่ยนแปลง มันมีเรื่องบางเรื่องครับ ผมมีคนรู้จักมากมายอยู่ราศีมีน ผมกำลังคิดว่า จะบอกให้เขาเดินทางเดิม อย่างที่เดินมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหรือเดินทางใหม่ ทางเดิมแปลว่า มันเป็นทางเดิมๆที่อาจจะต้องอิงแอบแนบชิดกับอำนาจหน้าที่ตำแหน่ง ของคนหลากหลาย การสร้างทางใหม่แปลว่าเริ่มต้นในความรู้และประสบการณ์ตนแล้วบุกเบิก ถางลกถางพงเป็นทางของเรา ในใจลึกๆของผมนะทางที่สองนี่แหละมันจะได้ไม่ต้องลำบากใจไอ้ทางแรกอ่ะมันเป็นไปตามเขา เขาจะรุ่งเขาจะเหนื่อยเขาจะยากเราไปเป็นเหมือนกับไปเป็น ไปเป็นรองเท้ารองรับ เพื่ออาศัยประโยชน์เล็กน้อย เปลี่ยนใหม่ดีกว่าไหมชาวราศีมีน
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง